โอเคครับ ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผม อ่าสล็อตน้องอ่าง อ่างมากับเกมเทพแห่งโชคลาภนะจ๊ะ อ่างขาดทุนมาที่ สี่สิบ บาทเหมือนเดิม สี่สิบ บาทเหมือนเดิมเอ้ยจะเป็นยังไงไปรับชมกันนะ สี่สิบ บาทเอาไปหมดบอกเลยดอกนี้ เอาไปก็ อะ อ่ะมันมีอ่าสี่สิบห้าบาท เอาไปก่อนสามสิบแล้วกัน อีกห้าบาทเอง มันไม่พอจริงๆนะ อีกห้าบาทอุ้ย มันมาอย่างนี้แล้ว ไปกันยาวๆเลย เอาไป หกร้อยสามสิบหกบาทนะดอกนี้ โชคลาภจริงว่ะ อ้าว ต่อเลยครับ หมุนต่อ อะไร เออ หกบาทเองเหรอ หกบาทเอง น้อยไปเปล่า เอมาแบบนี้ เอมาแบบนี้ก็ฟงฟิงแสบตาเหลือเกิน ไป บวกไป เอาไป หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะดอกนี้ ไปกันต่อเลยดีกว่า ไปกันยาวๆคิวมาอย่างนี้ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ไปกันต่อเลย ดีกว่าเร็วๆไป เคมาอย่างนี้ เคมาอย่างนี้ ช่างมัน ไปกันต่อเนาะ อ่า ไปกันต่อ ไปกันต่อ เอาเยอะๆ เอาเลอะๆ เอาเลอะๆนะ เอาเลอะๆนะ ไม่เอาเลอะๆเอ้ย เยอะๆ <laughs> อ่างพูดผิดพูดถูกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย เอาไป เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะดอกนี้ เอ้ย มาเฉยเลยว่า อ่า มาว่า เอ้ย ต่อสิ รออะไร ไปกันต่อเลยแล้วกัน กี่บาทครับ เอาไปก่อน เก้าสิบบาท ขอ ขอสัก อ่า สามสิบรอบแล้วกันนะดอกนี้ เอาไปก่อน สามสิบรอบ รอดูสิงโตมาอย่างนี้ สิงโตมาอย่างนี้ ปุงปิงกระดิ่งแมวอีกแล้ว แสบตาอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ยากี่บาท ลุ้นดูกันกี่บาทเอ่ย หกร้อยบาทนะ หกร้อยบาทนะดอกนี้ ไปกันต่อที่เค เคกี่บาทไม่รู้ช่างมัน คิวสามตัวเองนะ เคมาแบบนี้ก็ฟุ้งฟิงอีกแล้วกี่บาทเอ่ยนะ กี่บาทเนาะกี่บาทเนาะ ลุ้นกันลุ้นกันอยู่ลุ้นกันอยู่ห้าร้อยไปแล้วหกร้อยไปแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะดอกนี้ โอ้ย มาเฉยเลยว่ะมาเฉยเลยว่ะสิงโตมาอย่างนี้จะกี่บาทเอ่ย สิงโตมาอย่างนี้แปดร้อยแปดสิบห้าบาทนะดอกนี้ไปกันต่อสิงโตมาอีกแล้วนะสิงโตมาอีกแล้วนะเอาไปก่อนหกร้อยเก้าบาทนะไปกันยาวๆไปกันยาวๆเอาคิวมาทำไมดอกนี้เอาคิวมาก็น้อยนะ เฮ้ย กี่บาทเนี่ยดอกนี้พันสองนะดอกนี้โอ้ยเคมาอย่างนี้อีกแล้วเคมาแบบนี้อีกแล้วเฮ้ยเอาไปก่อนสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะดอกนี้ไปกันยาวๆไปกันเรื่อยๆนะ อ้าวเออมันมาอีกแล้วนะดอกแพงโอ้ย กี่บาทเอ่ยเอาไปเจ็ดร้อยแปดบาทนะดอกนี้ไป คิวมา สามตัวอีกแล้วเคมาแบบนี้ก็สวยสิแสบตาอีกแล้วโอ้ย ไอ้ยกี่บาทเอ่ยกี่บาทเอ่ยกี่บาทเอ่ย หกร้อยไปแล้วเจ็ดร้อยไปแล้วแปดร้อยไปแล้วเก้าร้อยไปแล้วหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองหนึ่งพัน อะ อะไรกันครับเนี่ยลืมมองโห ไปกันยาวๆไปกันเรื่อยๆนะอันนี้กี่บาทเอ่ยกี่บาทเอ่ยนะ โอ้ยมาอย่างนี้เอาไปหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะดอกนี้ไปกันยาวๆไปกันเรื่อยๆนะโอ้ย มาอีกแล้วเอ้ยยิ้มมุมปากไปหนึ่งเกือบ ไปกันยาวๆเจ็ดร้อยสิบสี่บาทนะดอกนี้ยิ้มมุมปากไปหนึ่งกบเอ้ยกรุบกรุบร้อนๆเลย เคมาแบบนี้อีกแล้วว้าวเอาไปก่อนเอาไปก่อน สามร้อยบาทนะดอกนี้ไปกันยาวๆไปกันเรื่อยๆสิงโตมาอีกแล้วนะสิงโตมาอีกแล้วนะสิงโตมาแบบนี้โอ้ยมาอย่างนี้ก็ฟุ้งฟิงกบกบยิ้มมุมปากเลยอ่ะ หวานปากเหลือเกินเอาไปหกร้อยบาทนะดอกนี้ สิงโตมาแบบนี้เอ้ยมาบ่อยๆนะ มาดีๆเฟี้ยว เอาไปหนึ่งพันสี่นะดอกนี้ เอมาเว้ย เอก็มา เอก็มา เคก็มาแสบตาไปหมดแล้วไปกันยาวๆเจ็ดร้อยสามสิบห้าบาทนะดอกนี้ไปกันยาวๆไปกันเรื่อยๆนะคิวมา <coughs> มาเว้ยมาเว้ยเอ้ยเอาไปก่อนพันสองนะเยิ้มมุมปากเอ้ยมาเว้ยมาเว้ยสิงโตก็มาแล้วสิงโตมาแล้ว สิงโตมาร้องไงร้องเงี้ยว <laughs> ร้องเงี้ยว เอาไปเก้าร้อยสิบห้าบาทนะดอกนี้ โอ้ยคิวมาน้อยจัด ไปกันยาวๆไปกันเรื่อยๆนะหมุนไปสามสิบรอบสองร้อยขอเปลี่ยนเบ็ดแป๊บหนึ่ง เอาไปหกร้อยบาทนะดอกนี้ อ่า มาเฉยเลยว่ามาเฉยเลยว่าเอ้ย มาอย่างนี้บ่อยๆได้เปล่าเอาไปหนึ่งพันสองนะดอกนี้เฮงจริงๆ เทพแห่งโชคลาภเฮงจริงๆนะ เอาไปหกร้อยหกสิบบาทนะดอกนี้ไปกันยาวๆอีกสี่หมุนเองนะโอ้ยมาอีกแล้วเว้ยมาอีกแล้วเว้ย หกร้อยแปดสิบสี่บาทนะดอกนี้ไปกันเรื่อยๆอีกสามหมุนเองอีกสามหมุนเองเออ ไปเอาเอามาก่อนเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะโอ้โหยมาเว้ยมาเอมาอย่างนี้โอ้ยแสบตาหลับตาแป๊บปิดตาก็ได้ เจ็ดร้อยห้าบาทนะดอกนี้โอ้ยสิงโตมาแล้วตุงแช่ตุงแช่ตุงแช่ ไปแล้วเก้าร้อยสิบห้าบาทนะดอกนี้ไปกันเรื่อยๆอีกหมุนสุดท้ายสิงโตก็มาคำรามอีกแล้วคำรามร้องเงี้ยว <laughs> สิงโตเชี่ยอะไรร้องเงี้ยวอ่ะ เอาไปก่อนนะ ไป เบ็ดเพิ่มไปเลยสองร้อยสองร้อยอยู่ไหนสองร้อยไม่มีมีสองร้อย เอะ สามร้อยแล้วกันสามร้อยไปเลยละกันสามร้อยไป สามร้อยสามสิบรอบ จัดไปเลยสามร้อยสามสิบรอบนะ พุมาอย่างนี้แพงเปล่าวะพุอะแพงไหมวะงงอยู่ แพงไหมวะเฮ้ยมาเว้ย เก้าพันสี่เว้ย เอมาอย่างนี้ เคเอเอ ไปกันยาวๆเว้ยเอาไปเจ็ดร้อยเอ้ย เจ็ดพันสามนะ ไปกันเรื่อยๆไป สิงโตมาอย่างนี้จะแพงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ ไม่ได้ดูเลยว่า อันไหนแพงอันไหนไม่แพง เอาไปก่อนเจ็ดพันห้า สิงโตมาอีกแล้วนะเอาไปก่อนเจ็ดพันห้าแน่ๆเจ็ดพันหกพันเว้ย เอาเรามีผิดพลาดกันได้นะพี่น้องเออ ไปกันต่อ เอ มาน้อยจัดเลย เอ มา น้อยเกินนะ เค มาแบบนี้เอ้ยฟุงฟิงอยู่แสบตาหลับตาแป๊บเออ กี่บาทวะอย่างเนี้ยกี่บาทหมื่นสองนะดอกนี้โอ้ยเอาไปแล้วหมื่นสองสิงโตมาอีกแล้วโอ้ย มันไหลได้ไหลดีจังเว้ยเอาไปหกพันนะดอกนี้โอ้ยคิวมาน้อยจัดช่างมันเปลี่ยนไป เคมาน้อยเหลือเกินช่างมัน สิงโตมาแบบนี้อีกแล้วเฮ้ย มันมาดีจัดเลยมาดีจัดเลยนะสิงโตอ่ะมาดีจัดมาดีจัดเอาไปก่อนหกร้อย เอ้ยหกพันนะหกพันนะสิงโตมาแบบนี้อีกแล้วเอาไปหกพันแน่ๆหกพันสี่เอ้ย คนเรามีผิดพลาดกันได้คนเรามีผิดพลาดกันได้ แก้ไขและปรับปรุงเอานะ เอ้ยอันนี้หกพันว่ะ ไปกันยาวๆไปกันเรื่อยๆนะ ไปกัน เอ้ยมาอย่างนี้สิเออ เออมันมาดีว่ะมาดีว่ะ แสนหนึ่งอ่างพอแล้วกันนะอ่างพอแล้วกันนะแสนหนึ่ง คอสอา แสนสองแล้วกันแสนสองเอ้ย แสนหนึ่งพอแล้วกันแสนหนึ่งพอแล้วกันอ่างเปลี่ยนใจบ่อยเกินนะ <laughs> เอาไปก่อนเจ็ดพันสองนะดองนี้เอ้ย อีกสองพันนะแสนหนึ่งแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่ได้เหรอขอหน่อยเออมาอย่างนี้สิ กี่บาทเอ่ย เจ็ดพันห้านะดองนี้ถึงแล้วนะถึงแล้วนะแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งไปแล้วนะแสนหนึ่งไปแล้วนะ พอดีกว่าพอดีกว่า พอดีว่าพอดีว่าขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ